รื่องการขอครอบครองใบอนุญาตผมเกริ่นนิดนึงสำหรับจะเป็นพื้นฐานเรื่องอย่างเรื่องใบอนุญาตเนี่ย การครอบครองสารรังสีเนี่ย เราจะต้อง ต่ออายุเนี่ยทุกปีที่บริษัทนะครับ จะต้องทำการทุกปีเดี๋ยวนี้ก็อนุโลมให้เป็น2ปีต่อครั้งในการ ขอใบอนุญาตครอบครองสารรังสีแต่ละประเภทซึ่งเราจะต้องระบุไปเลยว่าเราจะทำการครอบครองสาร รังสีประเภทไหน เป็นแบบ permanent หรือว่าเป็นแบบใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปก็หมายถึงว่ายกตัวอย่างอย่างที่ผมพูดไปว่า generator technetium เนี่ยมันเป็นสารละลาย solution ใช้แล้วหมดไปเพราะมันมีการสลายตัวแล้ว นำมาใช้ผสมแพ็กเป็น unit dose นะฮะ ตัวในของ permanent เนี่ย มันจะเป็นสาร standard source ที่มันเป็นรูปแบบของวัสดุกัมมันตรังสีที่อยู่ในถ้ำตะกั่วซึ่งมันมี half life ยกตัวอย่าง โคบอลต์57ที่เป็นแผ่นชีทที่ใช้สำหรับ calibrate เครื่อง SPECT เนี่ยจะมี half life อยู่ มันอยู่ที่ประมาณที่2ปีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปเร็วมากไอ้นี้แต่ว่ามันใช้แล้วยังไม่หมดไปตัวเนี้ยเวลาขออนุญาตเนี่ยเราจะต้องครอบครองเป็นตัวไปนะฮะ ส่วนของไอ้ปริมาณรังสีที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยเราจะขออนุญาตในการครอบครองโดยที่ estimate ในการว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ นะอันนี้พูดให้เห็นภาพนะฮะไอ้ของ permanent เนี่ยมันจะมีการ fix มาเลยว่า calibrate วันณที่เราใช้เริ่มต้นงานเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ มันจะเป็น standard ของการ decay ของแร่ธาตุ ทีนี้ พอเราทำใบครอบครองแล้วเนี่ย ทางสถานที่ประกอบการเนี่ยจะต้องมี นักรังสีหรือนักฟิสิกส์หรือ ผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องไปสอบไอ้ใบ ไอ้ safety ความปลอดภัยงานทางด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ย ส่วนใหญ่คือระดับ2ขึ้นไป ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับผู้ป่วยเดี๋ยวนี้มัน advance เป็นระดับ3แล้ว ถ้าเป็นระดับ1เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งจะเป็นจพหรืออะไรที่เขารับผิดชอบอยู่ นะเพราะว่าตัวพวกนี้ อย่างอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอ่ะเช่น เวลาเขา อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เขาจะต้องทดสอบ QC เนี่ยเขาใช้เครื่องเอ็กซเรย์ในการฉายไปที่แผงวงจรว่ามีการแตกหักหรือว่ามีอะไรไหมอันเนี้ยเครื่องเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องบังคับให้ไอ้เครื่องต้องมี survey meter นะฮะ พอดีผมมี survey meter มาให้เป็นตัวอย่างถ้าใครยังไม่เคยเห็น survey meter เนี่ยก็ขอเอาไปดูได้นะ ก็เกริ่นมาเราจะพูดกันแบบสบายๆนะฮะ ถ้ามี คำถามเกี่ยวกับเรื่อง iodine 125 เนี่ย ให้ถามได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่ผมเราย้อนกลับมาที่ไอโอดีน 125 ที่เมสซีเนี่ยมารักษาได้มะเร็ง ต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันมีการรับรองโดยสถาบันแพทย์อยู่แล้วนะครับว่า มีการ รักษาได้ผลในระยะที่เป็น Early นะครับ แต่ถ้าเป็นระยะกระจายเนี่ยเรามะเร็งทุกชนิดเนี่ยถ้าเป็นระยะที่ลุกลามเนี่ย3หรือ4เนี่ยไม่ว่าจะชนิดไหนก็เอาไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าทำไมมันถึงมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เมืองจีน ขอโทษเจ้าที่ทางเทคนิคผมพอดีผมกดผิด ขอช่วยมาดูที่เครื่องนี้
น้อง น้องไหน ตื้อตื้อ ไอ้น้องมึงเหรอ เออ
กลับไปที่เดิม
เป็นบัว
ก็อันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารนี้ผม จะไม่พูดรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันเป็นรายละเอียดที่บางทีเราฟังแล้วก็
วิชาการเขียนมันจะมี
แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย
จำ อย่าลืมเขียนตัวอย่างเยอะ
พูดกัน อันนี้ผมเอามาดูภาพบรรยายด้วยภาพดีกว่า มันจะสนุกกว่านะ
ทำไงก็ได้อาจารย์ให้มันขึ้นเวทีได้
อันนี้เป็นงานทางด้านการเตรียมเม็ดสีเวลามีการไปฝังแร่ที่มะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งบริษัท Global Medical เนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าเป็นผู้นำเข้ามาเป็นเจ้าแรก เป็นผู้ เทคโนโลยีเนี่ยมันมีตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มานาน
แกอยู่นะ
30 ปีแล้วนะ
พี่กำลังจะบอกว่า
แล้วก็
มันต้องมีการเลือก
เกือบ 20 ปีแล้วที่ Global Medical Solution เนี่ยนำเข้ามา
อาจารย์ พูดไปเลย
ปัจจุบันเนี่ยเทรนการรักษาด้วยการฝังแร่ไอโอดีน 125 ที่มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันลดน้อยลง
ไม่ใช่ไม่ต้องแพ้
บริษัทก็เริ่มที่จะ
แพ้เลย
ไม่
เออ
คิด
แล้วก็แพ้มา
ไม่ ที่จะขยายงานให้มากขึ้น แต่ก็มีบริษัทอื่นเนี่ย นำเข้ามา ซึ่ง ก็มีอยู่ อีกบริษัท2บริษัทที่เข้ามาก็เลยทำให้มี มีการทำมากกว่าปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ อันนี้คือตัวที่ carry เม็ด seed เข้าไป จะเห็นว่าตรงหลุมเนี่ยจะมีเม็ด seed ของ iodine 125 เนี่ยใส่เข้าไป เวลาเรานำเข้ามาเนี่ย เราจะนำเข้ามาโดยแต่ estimate ว่าผู้ป่วยแต่ละรายที่ฝังมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยประมาณ 100 เม็ด นะฮะ แล้วแต่ละเม็ดนี่ activity เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ ตรงจานตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่เม็ด seed เวลาเราจะนำไปว่ามันจะต้องส่งไป sterile นะครับ เราก็จะใส่หลุมละ 10 เม็ด 10 หลุมก็ประมาณที่ 100 เม็ดนะฮะ เนี่ยแล้วเราก็จะปิดเห็นไหมว่าไอ้นี่มันเป็นโลหะ ที่ไม่ได้ มันไม่ได้เป็นตะกั่วด้วยซ้ำฉะนั้นปริมาณรังสีมันต่ำ ตัวนี้เวลาเราส่งไป sterile จะมีช่องบุเพื่อที่จะให้แก๊สเนี่ย ผ่านเข้าไปทางช่องอากาศ เข้าไปทำ sterile ก็ปิดทับด้วยแผ่น โลหะอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้เราก็จะ carry ไปที่โรงพยาบาล ซึ่งไปส่งไป sterile ก่อนที่จะเข้า ทำการห้องผ่าตัด พอเข้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะมีเราจะโหลด seed เข้าไปในเข็ม ตัวนี้จะเป็นแท่น วะเพื่อเข็ม มันตัวนี้จะเป็นหัวต่อเข็มที่จะแทงเข้าไปที่ต่อมลูกหมากเนี่ย เราจะโหลด seed เข้าไปในเข็มเตรียมไว้ก่อน ตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์สำหรับในการทำไอ้ฝังแร่ ต่อมลูกหมาก ตัวนี้จะเป็น ตัวแท่น จับ ถามว่าเราจะมองเห็นได้ไงต่อมลูกหมาก เราจะใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับ เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อโดยเฉพาะที่ทำสำหรับเล็กหัวเนี่ยใส่เข้าไป rectum โดยเฉพาะ ตัวนี้ ผู้ป่วยเนี่ยเวลาฝังแร่จะขึ้นไปบนขาหยั่ง พอทำขาหยั่งเรียบร้อยเนี่ยเหมือนกับ ทำทาง คล้ายลักษณะเหมือนกับสูตินารีเวช พอขึ้นขาหยั่งปุ๊บเราจะมีตัวที่จับตัวนี้จะอยู่ตรงกลาง มันจะลอยอยู่ตรงอากาศ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่หัวโปก อัลตราซาวด์ที่จะสอดเข้าไปทาง rectum นะฮะ แล้วภาพเนี่ยเราจะมองผ่านทางเครื่องอัลตราซาวด์ก็จะเห็น แกน นะตัวนี้เป็นตัวที่รองรับตัว หัวยึดโขกเมื่อกี้อีกทีนึง อันนี้เป็นตัวคีบสำหรับคีบหัว seed ตัวนี้จะมีร่องสำหรับจับเม็ด seed โดยเฉพาะนะฮะ ตัวนี้การฝังแร่เนี่ยมันมีสองเทคนิคนะครับอันนี้ไอตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดเกริ่นไปเนี่ยมันจะสอดเข้าไปในเข็ม แล้วเพื่อเตรียมรอไว้ก่อนแต่ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นแบบ ไกปืนตัวนี้จะ โหลดเข้ามาอยู่ในของ magazine มันมีสองชนิดตัวนี้จะเป็นลักษณะของ magazine ครับเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับว่าบางทีเราไม่ได้อยู่ในเนื้องานเนี่ยก็จะงง นะตัวนี้ก็คือชำแหละมา magazine มาเนี่ย เม็ด seed เนี่ยมันจะถูกบรรจุอยู่ในนี้เรียงเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยแล้ว10 เม็ดตัวนี้ก็เป็นสปริงดันเข้ามาอีกทีหนึ่งดันเม็ด seed นะตัวนี้เป็นสปริง ตัวนี้ลักษณะที่เป็นแบบกลายเป็นแบบปืนนะฮะอันนี้เราจำลองภาพให้เห็นเหมือนว่าเป็นลำกล้องปืน นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สอดเป็นที่เสียบของแมกกาซีน